อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับวันนี้เปลี่ยนมุมถ่ายรูปใหม่หน่อยนะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับคันนี้เจ้า Ninja300 เอ บี เอส นะครับ คันนี้ปีคศสองพันสิบสามนะครับสีส้มดำนะครับ รถแต่งเต็มสวยๆเลยครับยางหน้าหลังเต็มใหม่นะครับ มีเกียร์แต่งนะครับ บังโคลนหลังเป็นคาร์บอนนะครับ สวยมากครับงานเพียวครับ ครอบเบาะนะครับเกียร์แต่งครบ กันรอยถัง ฝาปิดถังน้ำมันแต่งนะครับแฮนด์จับโช้ค มีไฟบอกเกียร์นะครับผม สวยครับ มีวัดครบหมดครับไมล์สามหมื่นนะครับปั๊มบนแต่งครบ วิ่งใต้ไฟหน้าแต่งนะครับพร้อมชิวหน้าแต่งหล่อๆนะครับยางเต็มนะครับ มีครอบโช้คหน้าครบนะครับสวยมากครับ ปิดอกล่างแต่งนะครับ ประมาณนี้ครับรถรวมๆสวยเลยนะครับคันนี้ ท่อแต่งครบนะครับ รถรวมๆสวยเลยนะครับมีกันล้มครบนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับผม ไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี สีขาวนะครับหล่อมาก ไฟสูงติดปกตินะครับ ประมาณนี้ครับผม คันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับราคา หกหมื่นเก้าพัน นะครับเอกสารครบเล่มโอนเล่มสวยนะครับ สวยๆเลยครับผมประมาณนี้ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ